ตัวเองยังทันไม่ทันยังพอจะไหวไม่ต้องรีบต้องร้อน ไอ้น้องใจเย็น
ไอ้น้องใจ เอาเฮ้ย อะไรวะอยู่ดีก็ดับ เฮ้ย เมื่อเช้าก็ดูแล้วนี่ เอา เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
China Machine สวัสดีค่ะ Call Center พูดสายอยู่นะคะ เรียนสายอยู่กับคุณเฮงอยู่หรือเปล่าคะ จากในระบบรถของลูกค้าครบกำหนดการ พี เอ็ม แล้ว โดยอาทิตย์หน้าเราจะเข้าไปทำการ พี เอ็ม ให้กับลูกค้า ไม่ทราบว่าสะดวกหรือเปล่าคะ
ครับสะดวกครับอาทิตย์หน้าเข้ามาได้เลยครับ เป็นอะไร เฮ้ยร่ำรวย
ครับ
รถเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับเฮียอยู่ๆเครื่องมันก็ดับสตาร์ทไม่ติดเลยครับเมื่อเช้ายังดีๆอยู่เลยครับเนี่ย
เองก็โทรหา call center สิ
เบอร์ไหนครับเฮีย
นี่นี่นี่
ครับ
อี ก็ตอนที่เขาเอารถมาส่งเขาก็บอกเองแล้วไม่ใช่เหรอ จำไม่ได้หรือไงวันที่เขาส่งรถอ่ะเขามาแนะนำภายนอกแนะนำภายในเครื่องจักรแนะนำการดูแลรักษาแนะนำการซ่อมบำรุงเบื้องต้นแนะนำ พี เอ็ม หรือว่าถ้าจะสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอ่ะเขาบอกว่าให้ไปดูสติ๊กเกอร์ข้างรถนั่นไง
อ๋อเบอร์ข้างๆใช่ไหมครับเฮีย
เออ
โอเคครับ
China Machine สวัสดีค่ะ Call Center รับสายยินดีให้บริการค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการให้ช่วยเหลือด้านใดคะ
ต้องการแจ้งซ่อมอ่ะ รถสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะเรียกช่างมาคุยหน่อยได้ไหม
ใจเย็นๆนะคะลูกค้า ทางเราต้องขอทราบปัญหาเบื้องต้นก่อน เพื่อประสานงานช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาแก้ปัญหา ไม่ทราบว่าเครื่องจักรของลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอะไรคะ
อยู่ๆมันก็ดับอ่ะงานก็รีบอ่ะทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เรียกช่างมาคุยหน่อยได้ไหมรีบมาซ่อมให้หน่อย
รบกวนขอ serial number เครื่องจักรหน่อยค่ะ
ขอไม่ทำ เอ่อไม่ทราบว่าขอ serial number ไปทำอะไรครับ
เราขอ serial number เพื่อยืนยันตำแหน่งของเครื่องจักร และทำการประสานงาน ให้เจ้าหน้าที่ช่างบริการ เข้าไปดำเนินการซ่อมให้ลูกค้าโดยเร็วที่สุดค่ะ
อ๋อ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมไปดูให้ครับ
ตอนนี้ทราบตำแหน่งเครื่องจักรของลูกค้าแล้วนะคะ รบกวนขอชื่อและเบอร์ติดต่อกลับของบุคคลที่อยู่หน้างานด้วยค่ะ
ครับผมชื่อร่ำรวยครับ เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยครับ
เราจะประสานงานให้ช่างเข้าไปบริการโดยเร็วที่สุดค่ะ
ไฟไม่ติดนี่หว่า ต้องไปบอกลูกพี่ซะแล้ว
ครับขอบคุณมากครับเอ่อยังไงก็รู้สึกขอบคุณมากครับเอ่อถ้าไม่ได้ เดี๋ยวก่อนดิคุยโทรศัพท์เอ่อขอสักครู่นะครับ
ลูกพี่ลูกพี่ไฟหน้าไม่ติดเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้ครับผม เออขอโทษครับ ถ้าผมต้องการซื้ออะไรสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
ลูกค้าสามารถติดต่อ call center บริษัท China Machine ได้เลยค่ะ เพราะทางเรามีคลังสำรองอะไหล่อย่างครบถ้วน เพียงพอต่อการบำรุงรักษา และซ่อมแซมเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจ ว่าจะได้รับการบริการที่สะดวกและรวดเร็วค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
เออมีครับ พอดีเฮียแจ้งมาว่าถึงเวลา พี เอ็ม พอดีอะครับ พอจะเข้ามาทำพร้อมกันเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ทางเราจะประสานงานแจ้งให้ช่างบริการเข้าไปบำรุงรักษาพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว China Machine ขอส่งต่อรอยยิ้ม ให้ลูกค้ามีแต่รอยยิ้มนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมช่างบริการจากบริษัทไชน่าแมชชีน ตอนนี้ผมได้รับเรื่องแจ้งซ่อมแล้วนะครับ
China Machine ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนอุตสาหกรรมก่อสร้าง ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เจอปัญหาอะไร เราพร้อมอยู่เคียงข้าง สร้างความสำเร็จและร่วมพัฒนาประเทศไทยให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวก่อน หากคุณมีข้อสงสัยสามารถติดต่อ call center บริษัท China Machine ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด สาม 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 เก้า เก้า ขอบคุณค่ะ